เต้าวาน
ไม่เดี๋ยวคุณลองร้องเพลงขึ้นสิเดี๋ยวผมจะ present เขา ร้องเพลงไง ร้องคู่ขนานขึ้นมานิดนึงดิ
อ๋อ คู่ขนานต้องถามท่อนไหน น้อยใจในโชคชะตาที่ให้เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่ กันได้หัวจากได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเดี๋ยว ผมลองพิตอน
โอ้ยบอกให้ซ้อมให้ซ้อมมาก่อน โอ้
เดี๋ยว
ย
พี่หนึ่งนะบอกผมร้องเมื่อกี้
มาลองท่อนนี้มันก็ไปต่อมาได้แล้วเนาะ
ผมก็มันหอดตอนไหนวะขึ้นท่อนไหนก่อนไอ้ ฮะ เอาสามมันต่อ
ชีวิต โอ้ยว่าแล้วมันสิแปลกกว่า
คือจังโชคชะตา กำลังเล่นโกน
เอ้าเสียงไผล่ะ เอ้าเสียงไผล่ะโอ้เต้าโกน
เฮ้ยทำไมพี่เขาทำแบบนั้นน่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วไปยืนอยู่ซื่อๆดูเอา โอเค
เอา